สวัสดีตอนเช้าๆครับ มานาทำเหมือนเดิมนะครับ มีสมาชิกบางท่านนะครับที่บอกว่า อยากให้ผมรีวิวต้นไม้ที่ผมทำคลิปในวันนั้นหน่อยว่ามันเป็นต้นอะไร ก็ตามภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับ เนี่ยเป็นต้นยูคานะครับ ต้นยูคาพวกนี้นะครับ พี่น้องประชาชนที่มาทำนาแถวนี้นะครับ ก็เป็นที่ข้างเคียงกันนี่แหละ เพราะว่านาผมเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ครับ นาผมอยู่ฝั่งนี้ นาเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาก็มีการ ปลูกต้นยูคา ซึ่งหลายคนนั้นบอกว่าต้นยูคาถ้าปลูกตามใกล้ท้องไร่ท้องนาแล้ว มันจะทำให้ไร่นามีปัญหาก็คือ แย่งอาหาร แล้วก็ใบนั้นมันเป็นพิษต่อพืชที่เราปลูก อันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขาก็มีการปลูกกันมานานหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ แม่ยายผมมาซื้อที่นาแถวนี้นะครับ ก็ประมาณ ได้เกือบเกือบ10 ปีแล้วเขาก็ปลูกกันก่อนหน้านั้นครับ ก็มีต้นยูคาเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยครับยูคาตั้งแต่นู่นเลยนะครับ จริงๆเขามีการปลูกตามสายทางครับเนี่ยตั้งแต่ นู่นไกลๆนู่นครับเรื่อยลงมาเลยครับ จนมาถึงแถวเนี้ยแถวนี้มีการปลูกถี่ครับ เพราะว่า ต้องการขายลำครับ เห็นปีที่แล้วนะครับเขามีการขายนะครับ เห็นปีที่แล้วเขามีการขายนะครับ เพื่อนๆข้างนาเนี่ยครับเพื่อนบ้านข้างนากันเนี่ยครับเขามีการขายยูคาแถบนี้ครับ จนไปถึงนู่นนะครับ ท่านมองไกลๆเนี่ยครับจะเห็น ด้านโค้งๆไปนู่นนะครับ เขาขายได้ประมาณเกือบเกือบ20,000ครับเท่าที่ถามกันดูก็จะประมาณนั้นนะครับ ประมาณสัก18,000 19,000นะยูคาแปลงนี้นะครับ ที่เขาปลูกรอบนาไป เพราะว่านาแปลงเนี้ยเจ้าของที่นาแปลงนี้ที่อยู่ตรงข้ามนะครับเขาก็ปลูกรอบนาเขาครับ ต้นยูคานี่ถามว่าทำไมพี่น้องเกษตรกรเขาปลูกแล้วก็ไม่ปลูกพืชอย่างอื่นครับ ไม่ปลูกพวกต้นไม้ยืนต้นหรือว่าพวกประดู่พวกต้นยางนา ก็เอาง่ายๆนะครับว่าต้นยูคานี่ประมาณสัก 3 ปีก็ได้ตัดนะครับ ปลูกทิ้งไว้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ย พื้นที่แถวเนี้ยเป็นพื้นที่คลองนะครับแถวเนี้ย เป็นพื้นที่คลองซึ่งใกล้นาใครคนนั้นก็ใช้ประโยชน์ไป ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าปลูกต้นยางนาปลูกต้นสัก หรือว่าปลูกต้นอะไรต่างๆก็ตามครับ ที่เป็นพวก ไม้ผลเนี่ย มันปลูกได้ครับ แต่ว่า เวลาผลผลิตออกมาแล้วมันไม่เหลือครับทำไมมันไม่เหลือ เพราะว่าแถวเนี้ยมันก็มีพวกขี้ยาหรือว่าคนที่มาหากินตอนคืนนี่เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าปลูกมะม่วง พวก ไม้ยืนต้นไม้ผลต่างๆเอาไว้เนี่ยโดนขโมยหมดเลยครับแถวเนี้ย เขาก็เลยมีการปลูกเฉพาะแค่ยูคานะครับ จริงๆแล้ว ถามกันแล้วนะครับว่าทำไมถึงปลูกยูคาในช่วงที่ผมมาทำนาแถวนี้ใหม่ๆเขาบอกว่ามันปลูกอะไรไม่ได้ เพราะว่าถ้าปลูกแล้วเช่นมะม่วงเนี่ยตอนถึงเวลาออกผลออกลูกมาเนี่ย ก็โดนขโมยหมดครับ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมพี่น้องเกษตรกรแถวเนี้ยเขาถึงปลูกต้นยูคา ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวต้นยูคานะครับในช่วงของเช้าๆมี FC บางคนบอกว่าอยากจะเห็นต้นไม้ว่าเขาปลูกอะไรครับ ซึ่งต้นยูคานี่มันก็มีประโยชน์นะครับก็คือ3 ปีเราก็ได้ตัดขายนะครับดีกว่าจะปล่อยให้พื้นที่แบบนี้ โล่งๆไปนะครับ ฝั่งของผมเนี่ยทำไมไม่ปลูกก็เพราะว่า เขาเอาพวกรถเกี่ยวรถไถเข้ามาบางครั้งถ้าปลูกแล้ว มันก็กีดขวางทางเขานะครับก็ใช้ทางร่วมกันก็เลยไม่ได้ปลูกอยู่ตรงโน้นนะครับปีนี้ผมขายก็ได้ 2-3 พันครับปลูกไกลๆนู่น ครับ แถวนี้เป็นที่นาของเขาเขาก็เลยปลูกได้นะครับสำหรับที่นาแปลงเนี่ยที่ปลูกยูคาได้เพราะว่ามันเป็นของเจ้าเดียวนะครับไม่มีเจ้าอื่นที่จะผ่านทางไปเลย ก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับ ก็ ปลูกไม้ยูคาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันก็รายได้ดีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นไม้ที่ไม่ได้มีดอกมีผลเอาไว้กินไม่ได้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เวลาที่มีรายได้ 2-3 ปีดีกว่าที่เราจะปล่อยพื้นที่ให้ทิ้งร้างไว้นะครับก็ใช้ประโยชน์ไป สำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับมานาก็ 2-3 ปีได้ตัดครั้งหนึ่งครับถึงเงินจะไม่เยอะแต่ก็พอได้ซื้อขนมอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นวิถีของพี่น้องเกษตรกรปกติทั่วไปนะครับในช่วงของการทำนาทำสวนทำไร่ของพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยก็จะมีการปลูกต้นไม้แบบนี้ครับถามว่าต้นยูคาเนี่ยถ้าปลูกแล้วจะขายที่ไหนเขามาตัดถึงที่เลยครับต้นยูคาเนี่ยแถบนี้นะครับ เขามาตัดถึงที่เลยเราไม่ต้องไปหาพ่อค้าแม่ค้ายากถึงเวลาเขาก็มาถามว่าเจ้าของคือใครจะเอาเท่าไหร่ครับก็มีการตกลงราคากันก็ ซื้อขายกันไปเลยครับเนี่ย ต้นยูคาต้นโตก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีการตัดแล้วก็ประมาณ สักปีกว่าเนี่ย ก็ต้นโตประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณปีเศษปี2 เดือน ประมาณนี้นะครับต้นก็จะโตแล้ว แล้วถามว่าปลูกต้นไม้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ไม้ยืนต้นไม้ผลได้ไหม มันก็ได้ครับเช่นไรเช่นไผ่ครับ ขนาดไผ่เนี่ยครับ มีคนปลูกครับอยู่นู่นนะ ต้นใบก้ามปูต้นช้ำฉาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ปลูกไผ่แถวนั้นน่ะ บางครั้งเนี่ยหน่อยังไม่ได้กินเลยครับแถวเนี้ย มันก็เป็นซะอย่างนี้ครับก็คือพูดง่ายว่าปลูกไม้อย่างอื่นเนี่ยยากครับถ้าเป็นปลูกต้นยางนาปลูกต้นมะค่าต้นสักเนี่ย บางครั้งบางทีเนี่ยถ้าต้นโตมาเนี่ยมันก็น่าจะได้ขายแต่ถามว่ามันก็หลายปีเนาะกว่าพี่น้องเกษตรกรเขาจะมีรายได้ก็เลยปลูกยูคาแต่ถ้าเป็นพวกยางนาที่ปลูกเนี่ยถ้าสมมติว่าพอตัดแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีราคาพอสมควรแต่มันใช้เวลาหลายปีพี่น้องเกษตรกรก็เลยเลือกที่จะ ปลูกยูคา มาดูคลองส่งน้ำนะครับเนี่ยคลองส่งน้ำแถวนี้นะครับมันยาวตั้งแต่นู่นเลยครับนู่น ไปอ้อมไกลๆไปฝั่งนู้นเลยครับคลองส่งน้ำแถวนี้เขาเรียกคลองน้ำป่าแถวบ้านผมนะครับก็ ใช้คลองเส้นนี้นะครับหลังจากที่เขื่อนส่งน้ำมาน้ำก็จะไหลมาเรื่อยสุดท้ายก็ลงคลองน้ำป่าแห่งนี้นะครับผมก็ใช้น้ำจากคลองตรงนี้ สูบเข้านาเพื่อที่จะทำนานะครับไม่ว่าจะเป็นนาปีหรือนาปรัง ส่วนใหญ่นาปรังก็สูบน้ำเข้านานะครับถ้าไม่อยากสูบน้ำเข้านาก็ กั้นท่อนะครับท่ออยู่ตรงนู้นครับ ท่ออยู่ฝั่งโน้นแล้วก็อยู่ฝั่งนี้ครับ กั้นไว้ให้ระดับน้ำมันสูงขึ้นพอสูงขึ้นแล้วน้ำมันก็ไหลเข้านาครับแต่ถามว่า มันสะดวกสบายไหมน้ำแถวนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เพียงแค่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาในช่วงของหน้าฝนนั้น แถวนี้มันเป็นนาทามมันเป็นนาที่น้ำท่วม ดังนั้นถ้าเอาผลผลิตจริงๆเนี่ยก็จะได้เพียงแค่ในช่วงของนาปรังนะครับ แต่ถ้านาปีนี่มันก็ 60-70% นะครับน้ำท่วมมันก็เลยไม่ได้อะไรเลยครับสำหรับในเรื่องนี้ สำหรับคลองเส้นนี้นะครับเนี่ยคลองเส้นนี้เวลาที่ทำนาปรังเสร็จอีกสักประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยคลองเส้นนี้น้ำก็จะลดนะครับทำไมน้ำลดครับเพราะว่าเขื่อนงดการส่งน้ำน้ำในคลองนี่ก็จะลดพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งที่เขาทำนาเนี่ยเขาก็จะมีการสูบน้ำขึ้นไปเพื่อที่จะ ทำนาปีหรือบางคนก็ทำนาปรังต่อทำนาปรังก็คือเสี่ยงว่าถ้าน้ำไม่มีแล้วก็รอน้ำฝนในช่วงของฤดูฝน ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีของพี่น้องเกษตรกร แต่สำหรับผมแล้วผมไม่ได้ทำนาปรังต่อนะครับ ผมจะทำนาปีนะครับ ก็พูดง่ายว่าถ้าน้ำท่วมมาก็ ไม่เป็นไรครับสำหรับนาปี แต่ถ้าทำนาปรังแล้วมันลงทุนสูง ผมก็เลยไม่ทำนาปรังนะครับ บางคนก็ทำนาปีเหมือนผม บางคนก็ทำนาปรังเหมือนผมก็แล้วแต่ชอบใครชอบมันนะครับ แต่ปีนี้ข้าวราคาตกต่ำก็ไม่แน่ใจว่าพี่น้องเกษตรกรจะทำนาปรังต่อหรือว่าทำแค่นาปีเท่านั้นนะครับ คลองเส้นนี้นะครับ เวลาที่น้ำลดลงเนี่ยปลาจะเยอะมากพอสมควรนะครับทั้งที่แห้งทุกปีนะครับ ในช่วงของหน้าฝนเนี่ยน้ำก็ท่วมนะครับแถวเนี้ย ท่วมทั้งหมดเลย แถวเนี้ยท่วมเลยคันดินตรงนี้ไปเลยนะครับ น้ำท่วมเนี่ยก็พูดง่ายว่าแถวเนี้ยลงมาไม่ได้เลย น้ำท่วมปุ๊บปลาก็มา หลังจากเดือนพฤศจิกายนที่มีการเกี่ยวข้าวนาปีแล้วเนี่ยคลองเส้นนี้จะแห้งนะครับ แห้งเพราะอะไรเพราะว่าน้ำฝนก็หมดแล้วน้ำเขื่อนก็ยังไม่ปล่อยมานะครับ คลองเส้นนี้จะแห้ง เพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรบางคนเนี่ยเริ่มที่จะสูบน้ำจากคลองเส้นนี้ที่มันท่วมในช่วงของหน้าฝนนั้น ไปทำนาปรังน้ำก็เลยหมด ปลาก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ คลองแห้งปลาก็โผล่ปลาก็แบบ เยอะพอสมควรปลาช่อนปลาหมอ ปลาขยง พวกปลาต่างๆ ที่อยู่ในลำห้วยนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ แถวเนี้ยครับผมก็มาหาปลาปีนึงก็ได้กินพอสมควรครับ ก็ประมาณสักได้โล2โลนะครับ แต่ก็มีเซียนแหเซียนหาปลาเนี่ยเข้ามาหาตลอดนะครับ บางคนนี่วันหนึ่งวันหนึ่งได้เป็น10โลก็มีครับ บางคนก็ได้เกือบ20โลก็มีถ้าใครหาเก่งครับคลองเส้นนี้ ปลาเยอะครับ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนครับในช่วงของหน้าฝนหลังจากหน้าฝนเสร็จก่อนทำนาปรังนี่คลองนี้ก็แห้ง พอน้ำเขื่อนมาคลองนี้ก็มีน้ำพอมีน้ำปลาก็มาเหมือนเดิมครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับทั้งที่แถวเนี้ยสารเคมีก็ใช้เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าน้ำแถวเนี้ยมันมีการระบายมันมีการไหลผมคิดว่ามันอาจทำให้ปลานั้นชุกชุมแล้วก็อยู่ได้เป็นปกติ สารเคมีก็ไหลไปครับ แต่ว่าส่วนปลานั้นน้ำไหลมันก็มากับน้ำไหล คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับ ทั้งการทำนาทั้งการหาปลาแล้วก็การปลูกต้นยูคาเพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจในการที่จะทำรายได้ในช่วงของ 2 ปี 3 ปีที่มานา ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย บรรยากาศยามเช้านะครับที่ใครหลายคนก็อาจจะสนใจแล้วก็อยากมาอยู่บ้านครับ ถ้าอยากมาอยู่บ้านก็เก็บเงินเก็บทองครับ ซื้อที่ไร่ที่นาไว้ ถ้าใครมีที่ไร่ที่นาก็เก็บเงินเก็บทองไว้เป็นทุนนะครับ มาอยู่บ้านมาทำการเกษตรก็น่าสนใจปัจจุบันนี้ แต่ที่สำคัญคือว่าถ้ามาทำการเกษตรแล้วต้องใจสู้นะครับ เพราะการทำการเกษตรนั้นบางครั้งมันกำหนดไม่ได้ ถ้าใจเราไม่สู้วางแผนไม่ดี เงินทุนไม่พร้อม การทำการเกษตรนั้นบางครั้งก็อาจจะลำบากนะครับ สำหรับบรรยากาศช่วงเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ